สี่ วัน สาม คืนกับการเที่ยวปีนัง อี พี ที่หนึ่ง นั่งรถไฟไปปีนัง เริ่มทริปกันที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตรงบางซื่อ อันนี้ก็เรากำลังเดินไปขึ้นรถ รถที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นตู้ชั้นหนึ่ง เป็นแบบ first class ซึ่งได้ห้องของตัวเองเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องมีตู้บนตู้ล่าง ซึ่งเพื่อนกับเราก็คือเหมากันเลย ก็ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แล้วก็มีที่อาบน้ำแล้วก็มีห้องน้ำด้วย อันนี้ก็กินเหนียวไก่กันฟินๆ <laughs> อันนี้ก็จะโชว์เฉยๆว่าเออห้องมันกว้างก็พอเต้นได้นะ มีอ่างล้างหน้าเล็กๆด้วย เช้ามาก็ถึงหาดใหญ่ประมาณเกือบแปดโมง ทีนี้เราก็ต้องไปซื้อตั๋วต่อไปปาดังเบซาประมาณ ห้าสิบ บาทต่อคนนะคะ รถไฟที่นั่งต่อก็จะเป็นแบบตู้ที่เป็นพัดลมไม่มีแอร์ ก็ได้แนวได้ feel feel vintage ดี รับลมแต่ก็ค่อนข้างร้อนมาก นั่งไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆ พอรถไฟเคลื่อนถึงปาดังเบซาแล้วเราก็เข้าไปผ่านตมอันนี้ก็คือนั่งรอไปเรื่อยๆแบบรอนานเพราะเราไปถึงเร็ว ไฟไปบัตเตอร์เวิร์ดก็มาสักที่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ต้นสายมันก็ค่อนข้างว่างหน่อย เราจะนั่งจากตรงนี้ไปประมาณ สอง ชั่วโมง ก็ค่อนข้างที่จะเอือดอยู่เหมือนกัน คือแบบเมื่อไหร่จะถึงสักทีตอนนั้นก็คิดเดี๋ยวก็เออมันก็สนุกดี พอเสร็จมันก็จะถึงตัวสถานีบัตเตอร์เวิร์ดเราก็จะต่อตัวเฟอร์รี่ไป การเดินทางตรงเฟอร์รี่มันค่อนข้างชันอะ คือมันขึ้นขึ้นลงลงก็เลยแบบโอ๊ยเหนื่อยนิดนึง มาซื้อตั๋วไปเฟอร์รี่ก็ราคาประมาณ สิบหก บาทต่อคน แล้วเราก็นั่ง Grab ไปที่พัก สุดท้ายก็ถึงแล้วทุกคน ใช้เวลารวมๆประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงได้ โอ้ my god ฉันทำไปทำไมเก่งมาก อี พี หน้าจะมาแนะนำที่กินที่เที่ยวในปีนังให้นะคะ บาย